รอหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวลูกค้าก็มาแล้ว
อีคุณซองอีเลว คุณสอง อย่าทำแบบนี้เลย ปล่อยฉันไปเถอะ ขอร้อง ขอร้อง
โลกมันก็เหี้ยแบบนี้แหละ ถนอมหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งต่อให้เสีย
อ้าว แล้วเธอไม่ได้เข้าไปด้วยเหรอ
ไม่อะ
นี่ยังไม่รู้เหรอว่าท่านเกียรติอ่ะขายเธอกับนางลิสาเป็นแพ็คคู่ ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะ เมื่อก่อน เห็นแต่ในโอลิแฟน อยากรู้เหมือนกันว่าตัวจริง มันจะเด็ดเหมือนในโอลิแฟนหรือเปล่า <laughs> ไปไหน จับไป
ไปกู
ไป เฮ้ย มึงสองคนลอกก่อนเลยนะเว้ย เดี๋ยวกูเย็ดทีหลังเอง <laughs>
เกิดอะไรขึ้นอะ
ฉันโดนไอ้เกียรติมันหักหลังมา
เจ็บ เจ็บ เอาเจ็บ นี่เยอะๆโอ้ อีก อีกเอาจะเจ็บ เออให้เหงื่อมันออกเยอะๆกูชอบเลียเหงื่อผู้หญิงว่ะ